ปุ่น อันนี้จะเป็นหายใจกับพิมพ์ ถ้าสองลายนี้จะปรับระดับได้
อ่ะ มาตะกร้าที่สี่
แต่ถ้าเป็นลายยีนตันเนี่ยจะปรับไม่ได้นะคะพี่จ๋าเนาะ
ตะกร้าที่สี่จะเป็นงานเกลี้ยงลูกค้าค่ะเป็นแหวนเกลี้ยงเนาะลูกค้า
นะคะเข้ามาแล้วลูกค้าจ๋าฝากกดถูกใจฝากกดแชร์นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะอยากชมงานตะกร้าไหนแจ้งน้องได้เลยนะคะคุณพี่ขาตะกร้านี้นะจาก
อันเนี้ย จะบอกว่า สองมิลสี่มิลหกมิลแปดมิลสวยทุกแบบเลยจริง สวยทุกแบบใส่สวยใส่สบายนิ้วมากนะลูกค้าค่ะ
สองร้อยยี่สิบเก้าเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเหลือเวลาสามนาที
ใส่สวยใส่สบายนิ้วมากตะกร้านี้นะคะ
ที่ใส่อยู่เป็นลายยีนตันตะขอเอ็นนะแต่สองตัวนี้ลูกค้าจ๋าสองลายเนี้ยจะปรับระดับได้แต่ตะขอห้ามกู
ใครจะกดตะกร้านี้ลูกค้าถ้าสมมติลูกค้าอยากได้แบบว่า เออสองสองวงแต่ว่าคนละขนาดก็เพิ่มลูกในรถเข็นก่อนแล้วค่อยเช็คเอาทีเดียวพร้อมกันเนาะจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่ง
นะคะพี่จ๋า จากสองร้อยยี่สิบเก้าเหลือหนึ่งหกเก้า เท่านั้นนะคุณแม่เหลือเวลาสองนาทีแล้วลูกค้าจ๋า
นะหรือว่าใครกดสั่งสั่งซื้อหนึ่งวงอุ้ยมันเสียค่าส่ง แม่กดคูณสองไปเลยลูกค้านะคะจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งเนาะคุณแม่เนาะอ่ะ
เป็นที่เขาได้รับ เขาได้รับการท่านจะโดดเด่นขึ้นตามประทานพรนะคะ
ตะกร้านี้ลูกค้าค่ะให้เวลาสี่นาทีนะ
ในเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องการ
ให้เวลาสี่นาทีใครจะกดกดได้เลยลูกค้าขาถ้า flash sale ตะกร้านี้หมดปุ๊บแม่ค้าจะลงไลน์แล้วนะ
ความรักปีนี้ สำหรับคุณพี่ที่คน
ถ้า flash sale ตะกร้านี้หมดปุ๊บหนู
ใส่สวยที่ใส่เป็นยีนตันนะคะคุณพี่
นะ เออนะหรือว่าใครอยากได้ตะกร้าไหนอ่ะรีบแจ้งรีบบอกหนู
ที่ใส่อยู่จะเป็นยีนตันนะ ที่สูงอยู่จะเป็นญี่ปุ่นกับจันทพฤกษ์สองลายนี้จะปรับระดับได้แต่อันนี้จะปรับไม่ได้อันนี้ความยาวก็คืออยู่ที่ยี่สิบสี่เซน
รีบแจ้งรีบบอกลูกค้าขารีบแจ้งรีบบอก
เหลือสองนาทีนะ ใครอยากได้ลูกค้ากดได้เลยแม่จ๋าตะกร้านี้แม่จากสองสองเก้าหนูให้ลูกค้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะ
แม่เหลือเวลาสี่นาที ที่รักเหลือเวลาสี่นาทีลูกค้าขาตะกร้านี้กดได้เลยเก็บได้เลยนะคะจะส่งเป็นรอบวันพรุ่งนี้นะคะ
ไม่เสียค่าจัดส่ง ใครอยากได้ลูกค้ากดสั่งได้เลยแม่จ๋าตะกร้านี้นะใครอยากได้กดสั่งได้เลย
จะส่งเป็นรอบวันพรุ่งนี้นะคะลูกค้า แม่หนูให้สามที่นั่ง
เหลือหนึ่งนาทีแล้วนะคะลูกค้าพารานี้หนูมีให้คุณพี่แค่ในไลฟ์สดนะนอกไลฟ์หนูไม่มีให้
หนูให้สามวง หนูให้แค่สามวงหนูให้แค่สามวง
เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวหนูจะได้ลงไลน์แล้วนะ
อยากชมงานตะกร้าไหนแจ้งได้เลยนะคะลูกค้านะอยากชมงานตะกร้าไหนแจ้งได้เลยนะคะพี่จ๋าใส่สวยแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าใส่สวยแน่นอนค่ะลูกค้าใครจะกดรีบกด
สามนาทีสุดท้ายค่ะคุณแม่ อ่ะใครจะกดรีบกดเลยนะจะส่งเป็นรอบวันพรุ่งนี้นะคะ
สั่งซื้อวันนี้นะคะคุณพี่ขาหนูจะส่งสินค้าให้ลูกค้าเนาะเป็นวัน เป็นวันพรุ่งนี้
อ่ะ มากดมาเก็บไปได้เลย
พรุ่งนี้ทุกบ้านเลย
ความเงาความวาวคือเลิศเนี่ยใส่สวยนะลูกค้าขาถ้าให้ feel แบบ
เหลือหนึ่งนาทีสุดท้าย
feel แบบครึ่งสลึงเลยอะลูกค้าหนูแนะนำเป็นขนาดสี่มิล นี่ สวยไหม จึ้งเนาะ จึ้งนะเห็นไหม นะคะใครจะกดตะกร้านี้กดได้เลยใครจะเก็บตะกร้านี้เก็บได้เลยแม่เหลือเวลาแค่สามนาทีสุดท้ายแล้วค่ะ เหลือเวลาสามนาทีสุดท้ายแล้วจ้ะที่รักจ๋า
เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะพี่จ๋าเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ
ใครจะกดกดนะใครจะเก็บเก็บนะ กดได้เลยเก็บได้เลย
เหลือห้าสิบวินาทีลูกค้าจ๋า
นะคะพี่พี่จ๋าลูกค้าหนูฝากกดติดตามด้วยนะน้องฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่พี่จ๋า
เหลือห้าสิบวินาทีนะคะลูกค้า
ฝากกดติดตามด้วยฝากกดติดตามด้วยแม่จ๋าตะกร้านี้อะใครจะกดรีบกดเลยถ้าไม่มีใครกด flash sale หมดปุ๊บหนูลงไลน์แล้วนะ สองมิลกับสี่มิลก็สวยนะแม่ จริง นี่ ใส่คู่กันแบบจึ้งๆแบบนี้
เหลือยี่สิบวินาทีลูกค้าจ๋าตะกร้านี้นะเหลือยี่สิบวินาทีนะคะ
ใส่แบบคู่กันแบบจึ้งๆเนาะ จึ้งนะ จึ้งจริงนะลูกค้าขาตะกร้านี้นะคะลูกค้าอ่ะใครจะกดกดเด้อใครจะเก็บเก็บเด้อลูกค้าจ๋านะฝากกดติดตามด้วย
เหลือสิบวิลูกค้าเหลือสิบวินาทีนะตะกร้านี้
ฝากกดติดตามด้วยแม่ๆนะคะลูกค้าขาฝากกดติดตามด้วยนะคะลูกค้าขานะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะลูกค้านะ อ่ะไม่มีข้อมือหรือคะ
แกเลือกแบบแกเลือก
มีข้อมือมีพี่สาวอยากได้ข้อมือเป็นแบบไหนแม่เอาตะกร้านี้ไหมตะกร้าที่สองงานเข้ามาใหม่ เอาไหม มีแบบมีกระดิ่งน่ารักน่ารักด้วยนี่
เรียบร้อยนะคะลูกค้าจ๋า บวกตะกร้านี้บวกเรียบร้อยลูกค้าลูกค้าขึ้นเป็นสองร้อยบวกบวกบวกทันทีนะคะ
อ่ะถ้างั้นพี่ดาจ๋าเดี๋ยวหนูจัดตะกร้าสองให้ หนูจัดตะกร้าที่สองให้ค่ะพี่ดา
มาตะกร้านี้ต่อลูกค้าจ๋านะ
เอาไหม งานสวยอันนี้สินค้าเข้ามาใหม่
จะเป็นลูกค้ากำไลโอมพับพิคาเด
อันนี้สินค้าเข้ามาใหม่
นะคะพี่จ๋าเนาะหน้ากว้างขนาดสี่มิลนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานดอกไม้
ลองลองดูก่อน นะลูกค้าขาไม่แน่ใจว่าลูกค้าชอบไหม หรือแม่ลองกดเข้าไปดูในตะกร้าก่อน
อ่าสำหรับตัวนี้ลูกค้าจ๋าตัวนี้เนาะสำหรับตัวนี้นะคะลูกค้า
แต่ว่าถ้างั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตเอาตะกร้าที่สองให้ให้เลยละกันเนาะ นะจัด